สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่คลิป Vlog what I eat in a day ของต้นนะครับ คลิปนี้ต้นจะพามาดูทุกอย่างที่ต้นกินนะครับใน 1 วัน พร้อมเก็บความรู้นะที่ชวนให้คิดว่าเราเนี่ยต้องกินคลีนแค่ไหนนะถึงจะหุ่นดีครับ ช่วงเช้าเนี่ยต้นก็จะตื่นนะประมาณ6โมงเนาะจากนั้นก็ส่งป๊อปไปทำงาน แล้วก็มาเริ่มจิบกาแฟในตอนเช้า หลังจากดื่มน้ำเปล่าเป็นสิ่งแรกของวันครับ วันนี้เนี่ยต้นทานเป็นเมล็ดของ Starbucks ที่ได้รับมาจากน้องฟลุกนะที่ติดตามกันมานานแล้วนะครับก็รสชาติดีมากๆนะขอบคุณมากเลยนะครับน้องฟลุกเหตุผลที่ต้นกินกาแฟเป็นสิ่งแรกนะเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินว่าการกินกาแฟเนี่ยช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญใช่ไหมครับซึ่งถ้าตามงานวิจัยหรือว่าจากข้อมูลแล้วเนี่ยเขาบอกว่าต้องกิน 100 มิลลิกรัมนะถึงจะ burn พลังงานได้เพิ่ม 100 แคลอรี่เราก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่ต้นเนี่ยชอบทานเพราะด้วยรสชาติของมันแล้วก็พลังงานดีๆที่เราได้รับทำให้สามารถเริ่มวันนั้นได้ดีมากๆเลยครับหลังจากกินกาแฟเสร็จนะครับช่วงเวลา9โมงกว่าๆเนี่ยต้นก็จะเริ่มถ่ายคลิป Membership TLLK ที่เป็นคลิปแบบ Follow Along นะที่ช่วงนี้จะ trace ระบบกันใหม่คือต้นเนี่ยเป็นคนถ่ายเองทั้งหมดเลยนะครับอยู่คนเดียวในห้องเลยนะแต่ก็จะมีปอนเป็นฝ่ายตัดต่อคลิปออกมาให้อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็น challenge แรกของปีนะที่ท้าทายมากๆซึ่งการออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยมีใครหลายคนสงสัยถามต้นเข้ามาเยอะมากแล้วว่าสามารถทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำได้นะครับและต้นก็ทำเองมาหลายปีแล้วด้วยต้นไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะว่าหากวันไหนที่เราต้องใช้แรงเยอะมากๆเนี่ยก็อาจจะทานกล้วยเข้าไปก่อน1ลูกก่อนออกกำลังกายก็ได้นะครับซึ่งข้อดีของการออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยก็คือร่างกายของเราเนี่ยจะเบานะครับแล้วก็ fresh มากๆก็เพราะเรายังไม่ได้ทำงานเยอะแล้วก็จะไม่ค่อยง่วงซึมอีกด้วยแต่สิ่งที่ต้องกังวลก็คือมื้ออาหารตลอดทั้งวันเนี่ยเราก็ควรที่จะกินให้เพียงพอด้วยนะครับหรือหมายถึงพลังงานต่อวันต้องเพียงพอนั่นเองซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยต้นก็จะกินทั้งวันประมาณ4มื้อนะซึ่งจะเอาให้ดูด้วยนะครับว่าต้นกินอะไรบ้างนะตลอดทั้งคลิปเลยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วจะทำวิธีนี้ก็ระวังนะอย่ากินน้อยจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้ระบบเผาผลาญของเรา drop ลงได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการเลย อันนี้นะครับต้นก็ถ่าย Membership เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณ ชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่าๆแล้วก็หลังจากนี้ต้นจะเล่น workout ที่เป็นของตัวเองแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ full session นะครับหมายถึงว่าอาจจะเสริมไปประมาณสัก4ท่านะครับเพื่อ คงกล้ามเนื้อของตัวเองไว้แล้วก็จะไม่ได้เล่นเต็มเพราะว่า วันที่ถ่ายคอนเทนต์อะไรเงี้ยต้นก็จะแลกร่างกายกับคอนเทนต์นะครับแต่ถ้ามาเล่นซ้อนกันเยอะเกินไปเนี่ยบางทีอาจจะเอฟเฟกต์นะครับกับพลังงานของตัวตนเองหรือว่าอาจจะ overtrain ได้นะครับในวันต่อๆไป ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้แบบซีเรียสเรื่อง performance ในการเล่นขนาดนั้นนะครับก็จะเน้นรักษาไปด้วยแล้วก็คงมวลกล้ามเนื้อของตัวเองไว้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองก็ เดี๋ยวรีบเล่นนะครับตอนนี้ 11 โมงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่า มื้อแรกนะครับของต้นนะครับจะทานเป็นอะไรนะครับ ขอแทรกเวลาหน่อยนะครับทุกคน ตอนนี้ช่อง TLLK นะครับมีระบบ Membership แล้วนะครับ ใครที่ขี้เกียจคิดโปรแกรมออกกำลังกายเอง และเวลาน้อยถูกใจระบบนี้แน่นอน เพียง 100 บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆจะสามารถเข้าเล่นคลิปออกกำลังกายแบบเปิดทำตาม ที่ใช้เวลาเพียงแค่ 60-90 นาทีต่อวัน เป็นรูปแบบการฝึกที่ทั้งสร้างกล้ามเนื้อและก็ลดไขมันในเวลาเดียวกัน แถมยังสอนการจัดตารางแบบครบจบในที่เดียว สามารถไต่เลเวลได้ตั้งแต่มือใหม่จนถึงมือโปร การันตีโดยเพื่อนในกลุ่ม LINE Open Chat มากกว่า 1,000 คนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองกันไปเยอะมากๆ สมัครได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือว่าปุ่มสมัครหน้าช่อง YouTube ผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เมนูแรกในวันนี้นะก็จะเป็น Scramble Oat ที่ต้นเนี่ยน่าจะเคยบอกไปแล้วว่าต้นเนี่ยกินมันทุกวันนะครับ แต่ในมื้อนี้เนี่ยต้นก็จะไม่ได้ใส่เวย์อะไรนะครับ ก็จะได้รับโปรตีนจากไข่2ฟองข้าวโอ๊ตโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่ากรัมนะครับ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตประมาณ 60-70 กรัม แต่สิ่งที่เราได้เสริมไปแล้วดีมากๆเลยนะก็คือแคลเซียมจากเจ้าตัวข้าวโอ๊ตนะครับที่มีผลต่อกระดูกนะครับแล้วก็เส้นเอ็นของเรานะไฟเบอร์แล้วก็โปรไบโอติกที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับแล้วก็วิตามินจากผลไม้อีกด้วย บางทีระหว่างวันต้นก็กินผลไม้ไม่ทันเนี่ยก็จะเน้นการกินผลไม้จากเจ้าตัว Scramble Oat นี่แหละนะครับผลไม้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะต้นอยากจะบอกว่าบางทีที่เราหิวของหวานมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากร่างกายเนี่ยขาดวิตามินนะครับแล้วก็แร่ธาตุต่างๆถ้าเราสังเกตตัวเราเองในตอนที่เรากินอาหารครบหมู่เนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกโหยของหวานสักเท่าไหร่ครับ และเมนูนี้ต้นก็มีสอนใน Membership ด้วยนะครับพร้อมทั้ง Grocery List นะครับการไปช็อปวัตถุดิบต่างๆในแมคโครอีกด้วย ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับสำหรับเมนูนี้ โอเคตอนนี้นะก็เป็นเวลาบ่ายสอง กว่าๆเกือบบ่ายสามแล้วนะเพิ่งได้กินมื้อที่2ซึ่งปกติมื้อที่2เนี่ยต้นจะกินเร็วกว่านี้นะแต่ว่าวันนี้เนี่ย ทำนู่นทำนี่เยอะนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับมีรอจังหวะฝนซานิดนึงแล้วก็ค่อยลงรถอะไรเงี้ยมันก็เลยช้ากว่าปกติ ซึ่งเมนูที่ต้องกินในอันที่2ก็จะเป็นตัวต้มเลือดหมูนะครับเป็นต้มเลือดหมูแล้วก็ข้าวเปล่าก็เป็นอาหารที่ไอเดียที่ดีนะสำหรับใครที่ กินตามสั่งหรือว่ามีร้านกับข้าวอยู่ใกล้บ้านหรือว่าใกล้ที่ทำงานอะไรเงี้ยเป็นอีกเมนูหนึ่งเลยที่ต้นกินบ่อยแล้วก็ชอบด้วยเพราะว่าเราก็จะได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับได้จากตัวเลือดหมูนะครับรวมๆแล้วกับข้าวเนี่ยยังไงก็อยู่ที่ประมาณสัก 30-40 กรัมนะสำหรับโปรตีนนะคาร์โบไฮเดรตก็ได้ไป 40-60 แล้วแต่ปริมาณข้าวนะสังเกตว่าเราก็ได้รับโปรตีนที่ค่อนข้างเพียงพอนะถ้าเป็นเมนูพวกนี้แต่ราคามันก็อาจจะแรงกว่ากับข้าวทั่วไปนิดนึงเวลาเป็นกับข้าวแบบนี้นะอันนี้จะประมาณ60 บาท 70 บาทนะครับแต่ก็คุ้มกว่ากิน2เมนูหรือว่าสั่ง2มื้อเพื่อให้โปรตีนมันถึงอยู่ดีนะก็ถ้าทุกคนสังเกตนะต้นจะไม่ได้แบบซีเรียสมานั่งกินแบบ อกไก่ต้มอย่างเดียวหรือว่าโหมกินเวนะเป็นกิโลกิโลหรือว่าอะไรเงี้ยตามที่เพื่อนๆใครบางคนอาจจะเคยโดน spoil นะว่าแบบว่าเราจะหุ่นดีเราต้อง ซื้อเวนะเราจะต้องกิน mass gain หรือว่าอะไรเงี้ยอ่ะเอาเป็นว่าต้นค่อนข้างไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วกันนะกับสไตล์การกินแบบนั้นต้นอยากจะจำแนกนะครับการ diet เนี่ยออกเป็น2แบบใหญ่ๆด้วยกันนะแบบแรกเลยเนี่ยคือ diet แบบปานกลางแล้วกันคือกะด้วยสายตานะรู้สารอาหารว่าอะไรดีไม่ดีแล้วก็ มีการกะมื้อนะครับกินอาหารที่เพียงพอแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสกับเมนูจนเกินไปแต่ว่าก็กินของที่ดีนะหมายถึงว่ากินของที่ดีไม่ได้ กิน bad กินแต่ของทอดหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือการ diet แบบกลางๆซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยแล้วก็ออกกำลังกายประเภทแรงต้านสม่ำเสมอเนี่ยก็สามารถทำให้หุ่นของเราเนี่ย กระชับได้นะมีรูปทรงที่สวยได้แต่ในมุมกลับกันการ diet ในแบบที่2นะก็คือแบบสุดโต่งนิดนึงการนับแคลอรี่หรือว่าการชั่งสารอาหารแบบเป๊ะๆเลยซึ่งวิธีนั้นเนี่ยเรามักจะเห็นได้ในสายที่เป็นเพาะกายหรือว่าสายประกวดนะซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะมันเป็น จุดประสงค์ของเขาแล้วกันการที่เขาทำแบบนั้นมันจะส่งผลนะต่อ การแข่งขันแล้วก็ผลแพ้ชนะในกีฬาเพาะกายนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากหุ่น firm อยากหุ่นดีเท่านั้นเนี่ยต้นว่าการนับ TDEE หรือว่าการชั่งอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่เพราะต้นรู้สึกว่าร่างกายมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมันมีความแตกต่างและซับซ้อนกันเยอะมากๆรวมถึงวิธีการใช้พลังงานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอ่ะยกตัวอย่างเลยดีกว่าสมมุติว่า เหมือนชาว โรมันหรือว่าชาวกรีกสมัยก่อนอะที่เขาแบบใช้งานร่างกายตัวเองหนักๆอะคือเขาก็มีหุ่นที่ดีนะถ้าใครเคยเห็นภาพหรือเห็นรูปปั้นหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่หุ่นเป็นอย่างนั้นทุกคนนะ ในสมัยนู้นนะครับ แต่มันเป็นเรื่องน่าแปลกเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับTDEE หรือว่า BMR หรือว่าอะไรเงี้ยนึกภาพไหมเขาก็กินตามที่เขามีนะแต่ว่า เขาเนี่ยใช้แรงเยอะนะสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยียังไม่ได้เยอะมากเขาก็จะเคลื่อนตัวค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ต้นเห็นกับตัวต้นเลยนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยช่วงที่นั่งทำงานเยอะๆต่อวันนะครับแบบ10ชั่วโมงหรือว่าอะไรเงี้ยก็หุ่นก็จะไม่ได้แบบว่าเฟี้ยวมากแต่ว่าถ้าเคลื่อนไหวร่างกายต้องคิดว่าอันนี้เป็นคีย์สำคัญเลยสำหรับ การเปลี่ยนแปลงหุ่นของเรานะครับ move นะครับหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายให้ได้เยอะๆเนี่ยมันจะลีนจริงและยิ่งออกกำลังกายประเภทแรงต้านสม่ำเสมอหุ่นจะกระชับแล้วก็ทรงค่อนข้างสวยมากๆนะครับอันนี้เป็นคีย์สำคัญที่ต้นอยากจะแชร์เลยก็อันนี้ก็จะเป็นการไดเอทเนาะ2แบบใหญ่ๆก็ลองเลือกกันดูถ้าอยาก ทำได้ระยะยาวแล้วก็ไม่ได้อยากหุ่นแบบ ใหญ่เวอร์นะครับบางทีร่างกายเราก็ไม่ได้ต้องการแบบพลังงานที่มันแบบสูงขนาดนั้น 3,000 4,000 แคลอะไรงี้นะเพราะปกติต้นก็จะกินอยู่แถวๆนี้แหละทำให้เราทำได้ค่อนข้าง ยาวนานกว่าแล้วกันแล้วก็มันใช้ความพยายาม ในการหุ่นดีที่ไม่ได้สูง จนเกินไปที่จะทำให้เราทรมานด้วยครับ เมนูที่3เนี่ยต้นกินเป็นสปาเกตตี้ขี้เมานะจากร้านแม่เพื่อนก็ว่าได้นะครับจะสังเกตได้ว่าต้นเนี่ยเป็นคนค่อนข้างกินอาหารหลากหลายประเภทนิดหนึ่งก็ไม่ได้จำกัดความว่าต้องเป็นข้าวกล้องเท่านั้นนะต้องเป็นผักบรอกโคลีเท่านั้นแต่ความคลีนที่พอดีเนี่ยจะช่วยให้เราไม่เบื่อกับการทานอาหารไปซะก่อนอีกทั้งยังทำให้เราเนี่ยสนุกกับการฟิตหุ่นของเราอีกด้วยโดยสารอาหารหลักๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกชนิดของอาหารที่กินได้หลากหลายชนิดนะครับการกินแบบหลากหลายเนี่ยจะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้นอีกด้วยแล้วก็สิ่งที่ต้นจะระวังแล้วก็เลี่ยงมากที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกของแปรรูปนะครับพวกไส้กรอกลูกชิ้นนะครับโบโลน่าเพราะพวกนี้ก็มีสารเสริมค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะรบกวนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเราในทางอ้อมอีกด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆในการกินไส้กรอกแป๊บเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรในทันทีนะแต่ถ้าสะสมในระยะยาวแล้วเนี่ย เราจะเห็นผลออกมาทางร่างกายอย่างชัดเจนแน่นอนครับ มาถึงมื้อสุดท้ายของต้นนะครับ ต้นกินเป็นข้าวผัดนะครับข้าวผัดหมูที่สั่งมาจากร้านข้าวแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นข้าวเปล่าแล้วก็เป็นคล้ายๆหมูย่างนะครับแบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงซึ่งโปรตีนไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับมื้อนี้ถึงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยเหลือข้าวเล็กน้อยนะเพราะว่าข้าวเยอะมากๆมันคือ สองเมนูรวมกันจะว่างั้นเลยก็ได้นะเพราะต้นรู้สึกว่าหิวมากแล้วก็อาจจะไม่อิ่มนะครับแล้วก็มีกินแก้วมังกรไปนะที่เป็นผลไม้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ overall เลยที่ต้นกินใน1วันนะแคลอรี่โดยรวมก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,000 ต้นๆนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่า ต้นก็จะสั่งแบบกับข้าวทั่วไปนี่แหละไม่ได้ คลีนหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับเอาที่มันง่ายๆซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการกินคลีนที่มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียได้นะครับอ่ะใครหลายคนอาจจะตกใจว่าทำไมนะต้นบางทีต้องทำคลิปที่เป็นตัว meal prep นะครับหรือว่าสอนทำอาหารเนี่ยบางทีต้นจะใส่เครื่องปรุงที่มันเป็นสำเร็จรูป นะครับซึ่งมันไม่ได้มีผงชูรสหรือบางซองก็มีนะแต่บางคนก็จะกลัวเรื่องโซเดียมบ้างบางคนก็จะกลัวเรื่องไขมันที่มันไม่ควรมีเลยใส่น้ำมันทำกับข้าวไม่ได้ต้องผัดน้ำเปล่าหรือว่าอะไรอย่างงี้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะกินคลีนขนาดนั้นเนี่ยในสำหรับ นักกีฬานะสาย performance หรือว่าอย่างเราๆเนี่ยแหละที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยรับรองว่าการทานแบบนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะ ขาดแร่ธาตุนะครับหรือว่าจะเป็นโซเดียมนะครับร่างกายก็ต้องการโซเดียมเช่นเดียวกันนะครับในการออกกำลังกายอันนี้แหละคือผลเสียนะของการที่เรา กินคลีนเวอร์จนเกินไปโดยที่เราไม่ได้แบบสังเกตว่าร่างกายมันก็ต้องการแร่ธาตุนะครับหรือว่าต้องการวิตามิน ด้วยนั่นเองดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่า เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าเรากินคลีนพอแล้วหรือยังนะต้นจะแนะนำให้ดูเป็นสัดส่วนเป็นหลักแล้วกันนะซึ่งตัวต้นเองเนี่ยเวลาที่ชีทช่วงนี้เนี่ยจะกิน แบบกินของตามใจอะไรเงี้ยประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะสักประมาณ 2-3 เมนูนะ ใน 1 สัปดาห์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-15% แล้วกันนะเอาเป็นประมาณนี้นะอาหารที่กลางๆนะไปถึงค่อนข้างดีหน่อยก็จะอยู่ที่ 80 นะครับถึง 85% นะของที่ดีของต้นเนี่ยก็หมายถึงที่ต้นกินให้ดูอันนี้แหละอันนี้คือของดีของต้นแล้วนะครับก็ไม่ได้คลีนเวอร์อะไรช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวเองนะครับ ก็จะมีซื้อกินบ้างนะครับแล้วก็ดูประเภทสารอาหารเป็นหลักนั่นเองก็พยายามกินเสริมๆเข้าไปนะอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่ต้องดูเป็นหลักก็คือ activity ประจำวันของแต่ละคนนะตัวต้นเองเนี่ยเป็นคน ถ่ายคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับก็จะมีการเคลื่อนตัวหรือว่าอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่บางวันก็นั่งตัดงานเยอะนะครับตัดต่องานเยอะก็มีนะครับให้สังเกตแบบนี้แล้วกันนะซึ่งถ้าใครที่นั่งออฟฟิศแบบยาวๆเลย8ชั่วโมง9ชั่วโมงต่อวันแล้วก็เคลื่อนตัวน้อยมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องคุมอาหารนิดนึงนะอาจจะกินแบดสัก 10% นะก็ได้นะครับ1สัปดาห์อาจจะมี 2-3 มื้อเหมือนต้นนี่แหละสามารถทำได้นะครับแค่เลี่ยงอย่างที่บอกไปเนาะของทอดนะครับอะไรอีกของแปรรูปนะครับพวกเนี้ยจะส่งผลเสียในระยะยาวมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะออกกำลังกายประเภทแรงต้านอย่างสม่ำเสมอกล้ามเนื้อมันก็จะ active นะครับแล้วก็กระชับอยู่ตลอดเวลาแล้วต้นคิดว่าการไดเอทแบบนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายคือการหุ่นดีไปจนตอนที่เราแบบอายุเยอะๆเลยเนี่ยต้นเคยเห็นคนที่แบบอายุ 60-70 เขาก็ยังหุ่นดีกันอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ กินเยอะเวอร์อะไรนะครับแล้วก็เขาก็กินแบบกลางๆนะครับไม่ได้คลีนจ๋าอะไรนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันอ่ะลืมนะมี Q&A ที่ต้น ค้างไว้1ข้อ ต้นรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะสำหรับข้อนี้มีคนถามเข้ามาว่าคิดยังไงถึงเลือกที่จะมีชีวิตเป็น แบบนะที่เป็นอยู่ตอนนี้นะเกิดจากจุดเปลี่ยนในชีวิตไหมหรือบังเอิญชอบสิ่งที่เป็นอยู่นี่เป็นชีวิตประจำวันที่ต้องการแล้วหรือยังแล้วมีอะไรที่อยากลองทำอีก บ้างไหมถามว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราคิดไว้ตอนแรกหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาความจุดเปลี่ยนชีวิตหรือว่าความบังเอิญเนี่ย น่าจะเป็นจากการที่เราไปเปิดเจอคลิปการออกกำลังกายประเภท calisthenics เนี่ย แล้วก็อันนั้นแหละเป็นความฟลุกแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยที่ทำให้ความชอบหรือว่ามันเกิด ความหลงไหลในอะไรสักอย่างหนึ่งนะเกิดขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นความตั้งใจละกันว่า ต้นเนี่ยรู้สึกอยาก เล่นกีฬานี้ไปด้วยแล้วก็ทำอาชีพเกี่ยวกับสายกีฬานี้ไปด้วยก็เลยเป็นการแบบตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะต้องทำให้ได้นะแต่ถ้าเอาณปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นจุดที่ เลยแล้ว หมายถึงว่าไม่คาดคิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้หรือว่าไกลขนาดนี้ได้นะก็เป็นอะไรที่มันก็มาตามจังหวะชีวิตหรือว่าจังหวะการตัดสินใจมาเรื่อยๆแหละ โดยรวมชีวิตนะตอนนี้คือ happy ดีที่สุดไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจครั้งไหนเลยนะรู้สึกทุกการตัดสินใจตัวเองใช้ทรัพยากรหรือว่าเหตุผลที่มีณตอนนั้นให้ดีที่สุดแล้วแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปก็ยังคงทำแบบเดิมอย่างแน่นอนนะ ซึ่งถ้าถามว่ามีอะไรที่อยากทำอีกไหมก็ยังคงทำที่เป็นตัว สายนี้แหละเป็น creator นี่แหละแล้วก็ต้นอยาก maintenance หรือว่าทำให้ต้นอยู่กับอาชีพเนี่ยไปได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะจนแบบอายุเยอะๆเลยนะเพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบออกกำลังกายมากๆแล้วก็ชอบให้ ตัวเองดูดีนะซึ่งในอนาคตเนี่ย ถ้ามันเป็นไปได้ถ้ามันโตพอต้นก็อยากเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างงานมากขึ้นนะครับหมายถึงว่ามีคนที่มาทำงานร่วมด้วยหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ในอนาคตนะ ถ้ากีฬานี้มันโตไปได้พอแล้วก็มีโอกาสก็อยากจะ สร้างงานนะครับให้กับคนอื่นๆเข้ามาด้วยนะพออายุเริ่มแบบสมมุติถ้าแบบ 50-60 เนี่ยต้นคงแบบไม่ค่อย อยาก ทำงานสักเท่าไหร่แหละแต่อยากส่งต่อมากกว่านะครับความรู้สึกนะและสิ่งที่วางแผนไว้เลยนะครับถ้าเป็นไปได้นั่นเองนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ Q&A ที่ค้างไว้1ข้อนั่นเองอันนี้ก็จะเป็น vlog นะครับ what I eat in a day สำหรับ เดือนกุมภาพันธ์นะอย่างที่บอกกันว่าสัญญาจะ กลับมาลง vlog 1 คลิปต่อ 1 เดือนนะครับ อย่างแน่นอนแล้วก็สไตล์ vlog ก็อาจจะเปลี่ยนไปเนาะ ให้ดูออกกำลังกายบ้างให้ดูการกินบ้างนะครับหรือว่าจะเป็น mindset หรือว่าอะไรเงี้ยถ้าใครอยากให้ vlog หน้าต้นทำเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับวันนี้ดึกแล้ว แล้วก็อิ่มมากด้วยนะต้องรอประมาณชั่วโมงกว่าๆถึง2ชั่วโมงนะครับถึงจะย่อยแล้วก็นอนได้นั่นเองนะครับเจอกันใหม่สำหรับ vlog หน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูกันนะครับสวัสดีครับ